กราบสวัสดีพี่น้องป้องไปเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องเจ้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> บ่มีอย่างพี่น้องเจ้าขามื้อนี้บ่ได้เอาคลิปลงเลย <laughs> เนาะผมบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าสามีก็ไปเฮ็ดเวียกและผู้ข้าก็ ยุ่งยุ่งกับเวียกเงินเวียกซานแล้วก็ ถ่ายคลิปอีกซองนึงพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเมื่อยๆเพลียๆปวดหัวนะยามมื้อเว้นก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เลยสิมาเว้านิทานเว้าง่ายๆซะเว้านิทานก็สิว่าได้เนาะพี่น้องเนาะไอ้ สิมาเล่าให้พี่น้องฟังค่ะนะพี่น้องเจ้าขา
เรานิทาน <laughs> นิทานของฉัน
เอาว่าไปบางคนเขาสิบ่เชื่อนะ แบบว่าเรื่องแบบน่าเหลือเชื่อพี่น้องเจ้าขาเนาะก็สิมาให้ฟังประวัติผู้ข้ามันหลายกับไอเซียนนะแต่ว่าให้พี่น้องฟังค่ะยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งพี่น้องเจ้าขาเนาะ
อันนี้เป็นความลี้ลับ
อืมเว้าเว้าหน่อย
เนอะ เว้าเป็น
<laughs> อันนี้ก็คือว่าพี่น้องผู้ข้าสิบอกว่าที่มองผู้ข้าอยู่นี่เนาะพี่น้องหลายคนที่ติดตามหรือว่าเบิ่งคลิปผู้ข้าก็สิเห็นเนาะเจ้าค่ะ เออมันเป็นทุ่งนาแล้วก็บ่ได้ถมดินบ่ได้หยังเลยเนาะแล้วก็มาเฮ็ดเฮือนใส่นี่ก็คือว่าย่าอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะเป็นคนเฮ็ดเฮือนให้พี่น้องเจ้าค่ะแล้วก็ที่ดินนี่เป็นของที่ของย่าเนาะของย่า บัดนี้ พี่น้องฮู้บ่ว่า ก่อนที่สิเอาเสาลงหลุมอ่ะยกเสาเอกเสาโทนะเนาะไอ้เนาะมื้อนั้นเนาะ
แมน
มื้อแรกเลยพี่น้องเจ้าค่ะ ยกเสาเอกเสาโทนะอือ เสาที่แปดเนาะ แม่นบ่ เสานี้นะเสาที่แปดเสาที่แปดพี่น้องเจ้าขา
เสา เสาเสาเอกเสาโท
มือแรก บอบอเสาเอกอยู่พุ่นเสาโทอยู่ตรงนี้อันนี้บ่ได้เกี่ยว
จะ
อืม มันมีเฮือนนะมีเก้าเสาพี่น้องเจ้าขาบัดนี้พอยกเสาเอกแล้วเนาะ ยกหรือยังวะ ยกแล้วยกเสาเอกแล้วบัดนี้สิไปยกเสาโทพี่น้องเจ้าขา เออหรือว่ายกแล้ววะเสาโท
ตอนยังบ่ยกมันเป็นดินตอนต้องเล่าจั่งซี้
ไม่เดี๋ยว
ฮะ
ตอนนั้นเรายกเสร็จหรือยังหรือว่ายังไม่ยก
ยังช่างเห็นยังบ่เออต้องเล่าจั่งซั้น
ยังไม่ยกสักเสาเลยเหรอ ใช่เหรอยกแล้วนะเพราะว่าปิดคลิปแล้วตอนนั้นน่ะ
อันนั้นมันปิดแล้วถึงเห็น
ก็คือเราถ่ายคลิปยกเสาเอกเสาโทแล้วเราถึงปิดคลิปตอนนั้นนะ
เออ เพิ่นจะถมดิน
ก็คือตอนแรกอะพี่น้องค่อยจะว่าให้ฟังว่า
เพิ่นจะเทปูน
ตอนแรกเลยเด้ออันนี้เรื่องเรื่องมันเกิดขึ้นจริงเด้ออันนี้ใช้วิจารณญาณไผสิเชื่อกับเชื่อบ่เชื่อกับญาพี่น้องเจ้าขา บามือยกเสาเอกเสาโทเนาะ ผู้ข้านี่ก็เอาเหรียญนะไปโรยใส่กับหลุมมาเหรียญละอ่าหลุมละเก้าบาทได้เนาะ
แม่น
หลุมละเก้าเหรียญแล้วก็เหรียญห้าสิบตังค์เหรียญยี่สิบห้าตังค์อีกพี่น้องเจ้าขาดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกไม้เอาไปโรยใส่นะพี่น้องแล้วก็เหรียญน้ำหนักของเหรียญนะพี่น้องเจ้าขาเอาไปโรยใส่ทุกหลุมเลยเจ้าค่ะแล้วบัดนี้อีกเหรียญอีกหลุมนึงน่ะ ผู้ข้าเนี่ยเห็นสองตาผู้ข้านี่ว่าเป็นก้อนหินร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องจ๋าไอ้เห็นเป็นก้อนหินเป็นบ่
ไอ้เหี้ยหินขี้ดินกับช่าง
ไอ้เห็นเป็นดินคือกันเป็นก้อนหินน่ะเหมือนกันกับหินทงนาเนาะ
ดินที่เขาขุดดินแดงเนี่ย
เออแล้วมันตกลงไปน่ะมันเป็นลักษณะนั้นเลยอันนี้ก็เห็นคือกัน
มันเป็น มันเป็นเหมือนสามเหลี่ยม
เออ
ช่างก็เห็น
เออแล้ววันนี้ช้างช้างที่มาเฮ็ดเฮือนให้นะก็ยังเว่าขึ้นมาว่าไผ่เตะก้อนหินลงวะ
อืมเป็นญาติเป็นญาติกันเนี่ย
อ่า เออแล้วช้างคนนั้นบอกว่าไผ่เตะก้อนหินลงหลุมวะ ทุกคนเนี่ยเห็นเป็นก้อนหินเบิดนะพี่น้องแม้กระทั่งโตผู้ข้าเองมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตอนที่เห็นนะมันคือก้อนหินอีหลีเสานะ บัดนี้พี่น้องเจ้าขาบัดยกเสาเอกแล้วบัดนี้สิไปยกเสาโทเนาะ ยกเสาเอกเสาโทแล้วแล้วเออตอนนั้นยกเสาเอกแล้วแล้วก็เสาโทแล้วพอตอนนั้นค่อยสิปิดคลิปเด้ซะ ยกเสาเอกเสาโทแล้วบัดนี้ พี่น้องเสื้อบอกก้อนหินที่ทุกคนว่าไผ่เตะก้อนหินลงแม้กระทั่งที่ค่อยว่าค่อยก็ยังออกปากว่าไผ่เตะก้อนหินลงนะ เพราะว่ามันเห็นเป็นหินนะพี่น้องสองตาเลยแล้วตาของผัวอีกเป็นสี่ตาของช่างอีกเป็นหกเลยช่างคนอื่นอีกเป็นแปด
แล้วก็แขกมา
เออแล้วแขกในงานเนี่ยเห็นเป็นหินกันเบิดพี่น้องจ๋า บัดนี้ พอยกเสาเอกเสาโทแล้ว ช่างเขาก็ย่างเลาะบัดนี้เนาะเขาสิจับเสายกขึ้นยกขึ้นเนาะ ไปฮอดเสาที่ทุกคนเห็นเป็นก้อนหินนะ สรุปเป็นกบสีเหลืองเคเลอร์พี่น้องเป็นกบเต้นวัววัวตัวท่อพี่
มีสามขา
กบก็มีสามขาอีกพี่น้องเจ้าขากบพิการมันแปลกแฮงพี่น้องมันแปลกตรงที่ว่าถ้าเกิดเป็นกบจริงค่อยโห้ยเหรียญลงไปนะกบมันต้องเต้นแล้วค่อยโห้ยเหรียญลงไปบ่จบผัวค่อยโห้ยลงไปอีกเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันโห้ยต่อกันเลยแล้วเหรียญน่ะไปถึงหลังมันนะมันก็ต้องเต้นถ้าเป็นกบอันนี้มันยังเป็นก้อนหินพี่น้องจ๋าเอออันนี้เรื่องจริงเลยเด้ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องนึงค่อยก็เลยบอกว่าอย่าอย่ากินกบตัวนี้ค่อยขอให้เอาไปปล่อยค่อยก็เลยบอกคนในงานที่เขามายกเสาเอกเสาโทน่ะก็บ่ได้หลายเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยน้องป้องไปกันกับประมาณสามคนเนี่ยเนาะ ค่อยก็เลยบอกว่าเอาไปปล่อยซะบัดนี้คนเขาจับขึ้นมาตัวบักใหญ่พี่น้องกบหาสามขาอืมบัดนี้หลังจากนั้นก็สิว่าไปก็เริ่มเลยได้บัดนี้ฝันเลยได้บัดนี้เริ่มมาจากความฝันค่อยนะฝันเห็นพ่อตู้ไอเซียนนี่พ่อตู้เขาเจ้าที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยที่ยก ดินนี่ให้กับลูกสาวเราที่เป็นย่าค่อยนี่เออแล้วยกดินให้แล้วค่อยฝันเห็นพ่อตู้บัดนี้ ฝันเห็นเออฝันเห็นเริ่มฝันเห็นแล้วบัดนี้ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานมันอยู่นี่กับ มื้อนั้นเฮือนยังบ่แล้วเนาะ พี่น้องคอยสิบอกบัดนี้เริ่มฝันเห็นเริ่มอย่างบัดนี้ตอนนั้นยังบ่ได้มานอนเฮือนนี่ไดตอนนั้นเฮือนยังบ่ทันละแล้วเฮ็ดเฮือนแล้วเดือนนึงพี่น้องเจ้าขา มือก่อนเสร็จเฮือนแล้วมือสุดท้ายเลยเจ้าค่ะเฮือนแล้วแล้วเคลียร์กันเรียบร้อยนะมือน่ะเนาะ สาธุเป็นยมบุญยังคุ้มพี่น้องถือเลขได้สามหมื่นพี่น้องเจ้าค่ะมื่อนั้นถือเลขได้สามหมื่นสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่างคอยสิบอกคูณบอพี่น้องคูณค่ะอีหลี มือนะมือสุดท้ายมาเขาเถียงกันกับช่างนี้และช่างก็มาขอเงินกับเขาอีกหมื่นนึงค่ะดีเห็นเห็นผู้ค้าถือเลขก็เลยมาขอค่าช่างเพิ่มอีกหมื่นนึงแต่ผู้ค้าบ่ได้ให้ดอก บัดนี้หลังจากนั้นมาเนาะเฮามาอยู่นี่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดงานเจ้าคนเนาะ
อืม
ไอ้ไอเซียนก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ไอเซียนก็บ่ได้เฮ็ดงานผู้ค้าก็บ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องเจ้าขาเป็นอย่างจังว่าบ่ได้เฮ็ดงานเพราะผู้ค้ามาอยู่ใหม่ผู้ค้าบ่มีหมู่บ่มีพวกบ่รู้จักผู้นี้ผู้นั้นรู้จักแต่เอื้อยแต่น้องเขากับบ่กี่ครอบครัวนะพี่น้องเจ้าขาเนาะไอ
แม่น
แล้วบัดนี้ไอเซียนก็เป็นคนอันนี้แหละบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าพี่น้อง บ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าก็บ่ค่อยได้ไปไสหมู่พวกเขาก็บ่ได้ชวนไปรับจ้างรับหยังหั้นนะถามว่ามันมีบ่งานโรงงานมันมีงานหยังอยู่ช่วงนั้นมันมีอยู่พี่น้องแต่เขาบ่รับคนเลยเพราะว่าเขาเอาคนออกมันโควิดระบาดเพราะว่าตอนที่ลงมาอยู่หนองคายได้เนาะ
ติดโควิด แม่น
เขาบ่รับคนเลยโควิดระบาดเขาก็เลยบ่รับคน บัดนี้ก็เลยว่าพากันบ่ได้เฮ็ดงานแล้วมาอยู่เฮือนนี่พี่น้องเออมาอยู่เฮือนนี่บ่ได้เฮ็ดงานเฮาเสร็จแนวใดว่าซั่นคุยกันนะ แต่ข้อยสิเว้าว่ามันเป็นอย่างที่แปลกเด้พี่น้องซุมเจ้าคิดเด้อคนเฮาบ่ได้เฮ็ดงานปีนึงเต็มๆทั้งผัวทั้งเมียนะมีเงินกินมีเงินใช้บ่ได้อดบ่ได้อยากได้เนาะ
แม่น
มีเงินกินมีเงินใช้ตลอดเอ้ยน้องป้องป่ายนี่แน่ว่าเฮาสองคนนี่ขี้คร้านบ่ทำมาหากินหยังว่าซั่นพอเฮ็ดเฮือนแล้วมาอยู่เฮือนแล้วก็ได้พี่น้องเจ้าขาเออผู้ข้าลืมเล่าย้อนไปบัดนี้เฮ็ดเฮือนนี่ก่อนสิสร้างเฮือนนี่ไอ้เซียนน่ะไปเว้าอยู่ต้นโพใหญ่อยู่หลังเฮือนถ้าไผติดตามคลิปผู้ข้าสิเห็นต้นโพใหญ่ต้นนั้นเนาะที่ผู้ข้ารีวิวบ้านแล้วสิพาไปเบิ่งอยู่หลังบ้านน่ะต้นโพต้นนั้นแหละไอเซียนน่ะไปบอกว่าถ้าเฮือนหลังนี้เสร็จน่ะสิตั้งศาลพระภูมิให้เนาะ
แม่น
สรุปเฮือนหลังนี้เสร็จถึกเลขสามสามหมื่นพี่น้องเซ็ตมือมือเดียวกันเลยกับเขาส่งมอบงานนะมือสุดท้ายเลยถึกเลขสามหมื่นมันตรงกับวันที่สิบหก มือนะฮะเลขออกแล้วพอดีเขาก็แล้วเลยยังมือแรงเขาก็แล้วเลยพี่น้องเจ้าขาก็เลยได้ตั้งศาลให้เนาะบัดนี้ก็กลับคืนมาว่าบ่ได้เฮ็ดงานบัดนี้ บ่ได้เฮ็ดงานทั้งผัวทั้งเมียปีนึงพี่น้องเจ้าขาเอ้ยน้องป้องปายคนรอบข้างนี่มองว่าสองผัวเมียนี่ขี้คร้านนั่งกินนอนกินเวียกบ่งานการบ่สร้างแต่เขาบ่ฮู้ซะเฮาบ่ฮู้จักผู้นี้ผู้นั้นเรื่องเฮ็ดเวียกข้อยบ่ได้ย้านพี่น้องสินักส่ำใดข้อยก็บ่ได้ย้านนะแต่เฮาบ่ฮู้จักผู้นี้ผู้นั้นเขาก็บ่กล้าชวนเฮาไปเฮ็ดคือว่าแถวนี้เขาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเขารับจ้างมันมีงานอยู่ตลอดพี่น้องจ๋าแต่เขาก็บ่ได้ชวนเพศน้อยเนาะ
แม่น
อ้ายก็บ่ได้รู้จักผู้ใดเนาะ
แม่น
เราเป็นคนทางนี้ก็ก็จริงแต่เราบ่ค่อยอยู่บ้านนะพี่น้องเรา
อยู่บ้านออกบ้านตั้งแต่น้อยเนาะ
เออเราออกบ้านแต่น้อยเราก็บ่ค่อยกลับมาอยู่บ้านนะพี่น้องบัดนี้เขาก็พากันซ่าว่าขี้คร้านบ่เฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดงานหั้นนะเอื้อยน้องป้องปายนะก็เว้าหลายอย่างน้อยเนาะตอนนั้นก็มรสุมชีวิตก็หลายเนาะ
แม่น
เอื้อยน้องผิดกันตะพึดตะพือพี่น้องผู้ข้าทำใจตั้งแต่มาแล้วเพราะเป็นกระเทยเนี่ยผู้ข้าก็ฮู้อยู่แล้วพี่น้องจ๋าว่า ครอบครัวเขาก็สิบ่ได้ยอมรับผู้ข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกแล้วเอื้อยน้องป้องปายเขาอีกแล้วผู้ข้าก็ฮู้ว่ามื้อนึงมันต้องมีปัญหาย้อนว่าผู้ข้าเป็นคนตรงและเป็นคนเว้าบ่ม่วนพี่น้องอันนี้เว้าตรงๆเลยผู้ข้าเป็นคนเว้าบ่ม่วนและเว้าตรงอันไหนบ่ถูกแล้วผู้ข้าเถียงบางเทื่อคนเขาบ่มักพี่น้องจ๋าเอออันไหนถูกผู้ข้าบ่เถียงแต่อันไหนบ่ถูกแล้วผู้ข้าเถียงนะผู้ข้าเป็นคนนั้นนี่เขาก็เลยสิบ่มักนิสัยผู้ข้านำแล้วก็บวกกับอีกอย่างเฮาก็บ่แม่นผู้หญิงเนาะเฮามาอยู่นี่เฮาก็เตรียมใจไว้แล้วพี่น้องเฮาเตรียมใจไว้แล้ว แล้วก็มีปัญหามรสุมชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องฮู้บ่ค่อยนอนให้สุคืนสุคืนเลย ตั้งแต่ค่อยมาอยู่กับผัวค่อยปีแรกเนี่ยนอนให้ค่อยได้แต่ไปจมปากจมคอกับกกโพค่อยได้จะจมปากจมคอกับเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ พี่น้องอันนี้ว่าเรื่องจริงเนี่ยหลังจากนั้นเป็นต้นมาพี่น้องตั้งแต่ขึ้นเฮือนมา ค่อยถึกเลขทุกงวดของปีนะได้เนาะ
แม่น
เข้ามาปี ปีหกสามบ่
ได้สามปีกับปีนี้
ปีหกสาม
สามหรือสี่
บ่ได้เว้าไผบ่เชื่อก็อย่าพี่น้องค่อยถึกเลขสูงงวดบางคนว่าอ้าวถึกสูงงวดคือบ่รวยแล้วป่านนี้พี่น้องตัวใดที่เฮามั่นใจตัวละร้อย สองร้อยนะมันบ่ออกมันไปออกตัวที่ซื้อห้าสิบบาทหกสิบบาทตัวเจ็ดสิบบาทนะมันไปออกเอาไปซื้อตัวแบบนี้นะตัวซื้อนิดหน่อยฮะออกแต่ถึกสุกงวดพอให้เฮามีเงินกินมีเงินใช้เดือนซนเดือนเดือนซนเดือนเดือนซนเดือนไปแนวนี้ตลอดพี่น้องเจ้าค่ะ
ค่าไฟก็เดือนละพันกว่าสองพัน
ค่าไฟก็เดือนละพันกว่าเพราะแต่ก่อนตู้ค่อยบ่มีทะเบียนบ้านเด้ใช้ไฟอย่างฮึไฟชั่วคราวนะพี่น้องไปขอไฟชั่วคราวนะรายจ่ายก็หลายเนาะหนี้สินสารพัดบัดนี้เรื่องกินเรื่องอยู่ข้าวก็ได้ซื้อเด้พี่น้องนาบ่ได้เฮ็ดมาอยู่แรกๆนะทรหดอลีเด้สิเว้าเรื่องชีวิตทุกคอยสองคนนะสู้กันมานะพี่น้องจ๋า
ไฟชั่วคราว
เนาะ
แม่น
ทรหดแล้วก็เหนื่อยเจอปัญหาเอ้ยน้องผิดกันบ่มีไผคุยกันนี่ก็บ่คุยกับเอ้ยกับน้องก็คือว่าครอบครัวเฮาก็คืออยู่แต่เฮาสองคนบ่ได้ไปวุ่นวายกับไผก็ยังมีเรื่องมีราวมาอีกเด้พี่น้องมันเป็นแนวนั้นเด้ อืมอันนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆดอกพี่น้องเรื่องราวชีวิตความปาฏิหาริย์ที่มันแปลกที่มันแปลกกว่าหั่นบัดนี้ กันเฮามาบัดเนาะเฮามาอยู่นี่ทีแรกแรกๆเลยพี่น้องถุงยางมันอย่างน้ำปิ้วหกค่อยก็บ่ได้เก็บบัดนี้พี่น้องฝัน ฝันว่ามีผู้ชายประมาณอายุหกสิบกว่าแหละหนวดเขาโตใหญ่ผิวเข้ม ซีหน้าด่าค่อยเดี๋ยวนี้แหละนี่ด่าค่อยเดี๋ยวนี้ <laughs> กูมาอยู่นี่เงินซานบ่เคยหกดินดอนบ่เคยหกกูมาอยู่นี่ก่อนมึงหลายปีเด้ มึงเป็นไผมาอยู่นี่คือปล่อยหกแท้พี่น้องเฮ้ย เท่านี้เป็นไผแล้วบังอาจให้มาชี้หน้าด่าค่อยว่าซ่านเดี๋ยวความฝันเจ้าของฝันตอนบ่ายสองโมงพี่น้องตอนนั้นนอนกลางวิน เราบอกว่ามาเก็บเนี่ยทุงนี่ข่าวเต็มเดินนึงว่าสั้นพี่น้องอยากให้แหงบ่พอใจว่าที่มันหก ทิ่มถุงยางมันยังบ่เป็นระบบระเบียบบ่มัก ค่อยฮู้ได้แก่ใจเลยตื่นมาค่อยฮู้เลยนั่นคือเจ้าที่พี่น้องเจ้าค่ะ ถ้าเพื่อนบ่สะอาดหกสกปรกนี่เด็กบ่ถึกเลยปีนั้นเนาะ
แม่น
ฮู้ได้เลยพี่น้อง ถ้าบ่เพื่อนบ่สะอาดสกปรกหกบ่ถึกเลขแล้วก็เชื่อว่าผีเลี้ยง เจ้าที่เลี้ยงผู้ข้าสองคนนี่ปีนะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันถึกเลขสูงงวดสูงงวดจนเขาสิบ่เชื่อว่าถึกนะพี่น้องค่าเดียว และค่าเดียวเลขออกเงินข้างๆเขาก็ได้ยินเขาก็มันถึกอีกแล้วบ่มันถึกอีกแล้วบ่อันนั้นเนาะ
แม่น
เขาก็สิบ่เชื่อนะพี่น้องเจ้าขาอันนี้ก็คือปาฏิหาริย์เนาะแล้วบัดนี้สิ่งที่มันแปลกกว่าหันพี่น้องเจ้าขามื้อนั้นวันพระสิบห้าค่ำเนาะ
เราเฮ็ดพาขวัญอยู่
เฮ็ดพาขวัญเนาะค่อยก็เฮ็ดพาขวัญให้ลูกค้า บัดนี้เฮ็ดพาขวัญค่อยไปเฮ็ดอยู่เทิงเฮือนเนี่ยบ่ได้เฮ็ดอยู่ตารางเฮือนพี่น้องจ๋า ผัวให้อยู่ข้างล่างเฮ็ดกับข้าวเมียหาบ่ว่างเลยพับแต่ใบตองตลอดบ่ว่างเลย ก้มภาพอยู่คิดว่าผัวย่างขึ้นบันไดตึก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 เสียงบันไดพี่น้องเสียงคนย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาเห็นเขาก้มเห็นอย่างนี้แต่ตาเขาคือมันเห็นนะเห็นว่าเป็นผู้ชายเขาก็คิดว่าผัวเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าเป็นผู้ชาย แต่เป็นอย่างใส่เสื้อสีขาวนะที่เราเห็นนะ เขาก็ไอ้ไอ้เขาก็ว่าสิแหละไอ้เสียงพายุทางใต้แบบนี้เออเอาเจ้าบริย่างขึ้นบันไดบ่เมื่อกี้นี่เขาได้ยินเสียงคนย่างขึ้นบันได แต่ตอนที่เห็นแวบๆนะคือการกับคนใส่ขาวห่มขาวพี่น้องย่างขึ้นบันไดดังตุบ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 เสียงติ่งย่างขึ้นมาในนี่เลยเด้ทั้งเฮือนนะพี่น้องจ๋าอันนี้ว่าเรื่องจริงเดี๋ยวบ่ได้ตัวเด้พี่น้องบ่ได้ว่าเอาอีกบ่ได้ว่าแต่งเรื่องเว้าให้พี่น้องเชื่ออันนี้เว้านิทานให้เว้าในนี้แหละพี่น้อง เนาะบ่อยากให้งมงายนะพี่น้องเนาะอันนี้ว่าเรื่องจริงพี่น้องมันก็แปลกเนาะไอ้เนาะและไอ้เจออย่างว่าพี่น้องฟังเนาะ
อ้ายเจอ
อืม
อ้ายปั๊มน้ำอยู่หลังบ้านมื้อนะ
ว่าหันหน้าไปกล้องคุณ
ปั๊มน้ำอยู่หลังบ้านเห็น เห็นนกตัวตัวบักใหญ่เลยนกนกใหญ่ ใหญ่ก็คือใหญ่ ใหญ่เท่ากับรถเข็นน่ะรถเข็นล้อน้ำนี่ เข้ากับนกเข้าเข้ากับล้อน้ำ คันหนึ่งตัวบักใหญ่เลยล่ะ บินผ่านหัวไปมื้อนั้นเป็นวันพระ กำลังปั๊มน้ำเนาะ บินผ่านหัววืบบักใหญ่เหลียวขึ้นไปเป็นนก เสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็เห็นเป็นแก้วลอยขึ้นมาตรงต้นโพนั้นลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาอย่างที่ล่ะ เห็นเห็นอันแก้วนี่เห็นประมาณสองสามสิน
บัดนี้สิ่งที่มันสิเห็นหรือว่าสิ่งที่แปลกๆเนาะเนาะเราสิเห็นทุกวันศีลสิบห้าค่ำพี่น้องจ๋าทุกวันศีลสิบห้าค่ำแม้กระทั่งศาลที่เราตั้งให้
แม่น อ่า
เจ้าที่นะ
นี่ยังยังบ่เบิดนี่ศาลจะเห็นเป็น
ยังเห็นเป็นคนยืนเลยอ่ะ
เป็นคนหน้าเหมือนเหมือนประตูบ่
ยืนแบบบอกบ่ได้เห็นหน้าชัดแต่เห็นเป็นคนเลยอ่ะ ผู้ชายยืนอยู่ตรงศาลเลยพี่น้องแต่ก่อนไปเข้าห้องน้ำตีหนึ่งตีสองเนาะออกไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาแนมไปเขาเห็นแวบลงหัวใจนี่วบลงเลยได้พี่น้องเอ้ย แล้วไปหันไปเบิ่งอีกบ่มีแล้วบัดนี้ คือเราเห็นแล้วเราบ่ได้จึ้งเบิ่งอะนะคือว่าเขาออกไปแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำเราบ่ได้ตั้งใจว่าจึ้งมึงศาลพระภูมิเพราะว่าเปิดประตูเฮือนออกไปแล้วก็เป็นศาลอยู่หน้าเฮือนบ่เปิดไปแล้วเห็นแวบคือเห็นเป็นคนนี่นะพี่น้องเจ้าค่ะ
แม่น
แวบบัดนี้เราตั้งใจเบิ่งแท้ๆบ่มีเลยแต่เห็นมั่นใจเลยว่าเป็นคนยืนอยู่หั่นเลยพี่น้องอันนี้ก็เรื่องแปลกและก็มั่นใจว่าเจ้าที่ในที่ดินเนี่ย ดีเนาะไอ้เนาะ
แม่น
ดีบอกเลยว่าดีเพราะอย่างผู้ข้าเนี่ยเป็นคนที่แบบเชื่อเรื่องพวกนี้พี่น้องเจ้าขาผู้ข้าตั้งแต่มาอยู่ในหม่องนี้ผู้ข้าสิเฮ็ดเบิดทุกอย่างตั้งแต่จุดธูปบอกแต่งพาข้าวพาป่าแต่งหมากแต่งภูก่อนสิมาเฮ็ดเฮือนขอทางบ่ให้ตันทางเที่ยวบ่ให้หยังผู้ข้าก็สิบอกบ่ให้ตันทางเที่ยวบ่ให้ตันทางเลี้ยว เฮ็ดเฮือนอยู่ข้างซ้ายให้เจ้าเลี้ยวข้างขวาให้เจ้ามือออกไปค่อยสิบอกเบิดพี่น้องค่อยสิเป็นคนละเอียดเรื่องพวกนี้นะแล้วค่อยนี่สิไปใส่มาใส่ก็ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางคือว่าให้ความเคารพศรัทธาเวลาไหว้พระสวดมนต์ผู้ข้าก็ต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่ที่ปกปักรักษาสถานที่นี้ว่าผู้ข้าเชื่อตลอดว่าเจ้าที่เลี้ยงผู้ข้ากับผัวมาปีนึงน้อยเนาะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยง
หลังจาก เออแล้วบัดนี้หลังจากนั้นมาพี่น้องชีวิตผู้ข้าก็เริ่มดีขึ้นเนาะผู้ข้าก็เริ่มมีเวียกมีงานเฮ็ดเพราะว่ารู้จักกันกับหมู่หลายแล้วหมู่ก็ชวนไปเฮ็ดงานไปหยังซุมื้อนี้บ่ต้องมีหมู่ชวนเพราะคนที่เขาจ้างเขาเห็นผลงานของเราเห็นเราเฮ็ดเขาก็อยากได้เราไปเฮ็ดน้อยเนาะ อยากได้เราไปเฮ็ดก็มาถามอยู่ตลอดนะบางเทื่อมีงานมาถามสามเจ้าสี่เจ้ามือเดียวก็
ไปก็ไปบ่ได้
ก็ไปบ่ได้แยกล้างบ่ได้พี่น้องเจ้าขาซุมื้อนี้ก็มีงานเฮ็ดเฮาก็มีเงินใช้เนาะและก็อีกอย่างก็ได้ข้อดีจากได้กัน
แยกตัวบ่ได้ อืม
รายได้จาก YouTube เลยเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
เนาะพี่น้อง <laughs> นะเพื่อได้รายได้จาก YouTube นำนี่แหละพี่น้องจ๋าแล้วก็ เออช่วงนั้นก็ได้รายได้จากยิบพาขวัญกับพออยู่พอกินพี่น้องเดือนนึงก็ตกหมื่นกว่าเนาะไอ้ก็
แม่น
พออยู่พอกินก็มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ จุดมาฮอดมื้อนี้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเจ้าที่ซอยพี่น้องเจ้าค่ะอันนี้เรื่องจริงเด้ถ้าไผบ่สัมผัสบ่ได้อยู่จุดนี้สิบ่ฮู้เนาะ
แม่น
แล้วบ่ได้แบบว่าเฮามโนเฮาคิดไปเองบ่แม่นค่อยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามาฮอดมื้อนี้คือเจ้าที่ซอยตั้งแต่มื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้สามปีแล้วที่ที่ผู้ข้ามาอยู่ศรีเชียงใหม่และก็ ถามว่าซุมื้อนี้สบายแล้วบ่ได้สบายเฮ็ดงานรับจ้างรายวันซุมื้อหั้นแหละ
ใช่มันมีงานให้เฮ็ดซุมื้อ
แต่มันมีงานซุมื้อนะพี่น้องมื้อใดบ่มีงานเฮาก็อัดคลิปอัดหยังได้เต็มที่นะพี่น้องเจ้าค่ะคือว่ารายได้ของเฮามันบ่ได้มาจากการเฮ็ดงานอย่างเดียวนะพี่น้องตอนนี้ก็คือว่าเออมาจากการเฮ็ดพาขวัญแน่มาจากการเฮ็ด YouTube แน่แล้วก็เมื่อมื้อใดผัวไปรับจ้างเมียก็เบิ่งงัวมื้อใดเมียไปรับจ้างผัวก็เบิ่งงัวแบบนี้นะพี่น้องจ๋ามันก็คือว่าพออยู่พอกินมันบ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนอยู่เรือนจนว่าไผก็ว่าขี้คร้านเขาพากันไปซ่าเบิดเขาไปซ่าเบิดว่าขี้คร้านบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่นมันบ่มีงาน คันเขาบ่ให้เหมาไปตัดหญ้าก็บ่มีงาน
อืม
ต้องไปเหมาตัดหญ้า
ซุมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคได้เนาะ
แม่นซุมื้อนี้มีงานประจำ
อืมซุมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเจ้าค่ะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เนาะพี่น้องเล็กๆน้อยๆที่ผู้ข้ามาเว้าสู่ฟังพี่น้องที่จริงมันยังมีอย่างหลายกว่านี้อีกเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะมื้อหลังผู้ข้าสิมาเว้าให้ฟังอีกอันนี้บ่มีคลิปลงก็เลยชวนกันกับผัวว่าเฮ้ยอ้ายไปคุยกับพี่น้องไปไปเว้าเรื่องหั้นเรื่องนี้พี่น้องฟังเพื่อเขาบ่ฮู้นะเฮาก็จะมาเว้าให้ฟังพี่น้องเนาะเรื่องดรามงดราม่าผู้ข้ากับแฟนอีกเด้ที่ว่าได้เมียกระเทยมาอยู่นี่เอาไว้ อี พี หน้าพี่น้องผู้ข้าสิเว้าให้ฟังอีกเนาะเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเจ้าค่ะที่เสียสละเวลามีค่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะเจ้าค่ะไปแล้วจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้า
ครับสวัสดีครับ